ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ถามเลขนะจ้า เลขงวดประจำวันที่หนึ่ง เลขประจำวันที่หนึ่ง เดือนเมษา ฮะ ตัวใดค่ะ ฮะ อุ้ยบ่ได้ยิน เอาไหมเอาไหม ตัวใดลูก ตัวใด เก้าห้า เอาไหมเอาไหมลูกบ่ได้ยิน เอาไหม เอาไหมเนี่ย เอาไหมลูก อุ้ยแม่บ่ได้ อุ้ยแม่นบ่ เอาไหมเอาไหมลูก เอาไหมห้องให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ยินได้แล้วลูกเร็ว เลขออกตัวใด เลขสิออกตัวใด ฮะ เอาไหมลูก เอาไหม โอ้ย เลขสิ อืม ออกซื้อ ออกเก้าหาเลยพี่น้อง เอาไหมกันนะลูก เอาไหม พี่น้องได้ยินคือเจตูบ่ ได้ยินคือเจตูบ่ เอาห้องไหมนะลูก เลขงวด เลขสิออกตัวใดก็ลูก ฮะ ตัวใดลูก ตัวใด เก้าห้า เก้าห้า ฮะ บ่ได้ยิน อุ้ยเก้าสอง ตัวใดลูก ตัวใด อุ้ยเก้าสองพี่น้อง เก้าสองกับเก้าห้าพี่น้อง เก้าห้ากับเก้าสองเด้อ อุ้ย เก้าห้ากับเก้าสองดิพี่น้อง เอาไหมลูก เอาไหม เอาบอกก่อนเลขเลขเลข เลข เลขงวดประจำวันที่หนึ่งนี่ เอาก็บอกเลขซะก่อนบอกเลขก่อน เออตัวใดก็ เก้าห้าอืมบอกเป็น เก้าห้าแปดสองบอก เอาไหมลูก อืมเก้าสอง ก็ โอ้เก้าห้า กินแล้วก็บอกเลขแน่ บอกเลขแน่เร็วๆ เอาสามตัวไหมเอาสามตัวแล้วลูกเร็วสามตัว วันนี้เพิ่นเป็นห้องพี่น้อง ตัวใดก็ลูกตัวใดก็ อู้ดังแท้ดังแท้ ฮะ ตัวใดก็ลูก ได้เบิ่งตัวเขียวๆดูพี่น้องตัวเลี้ยงบอกแล้วคือ เก้าห้ากับเก้าสองหรือว่าแปดสองนี่แหละถ้าเกตูได้ยินดินี่ แต่พี่น้องสิได้ยินตัวใดก็บ่รู้จัก เดี๋ยวเกตูสิถามตัวเขียวๆกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ แก้วจ้า เอา มีตัวเดียวนี่แหละ เก้าสอง เอาไหมเอาชัดๆเร็วๆ เก้าสองพี่น้อง เก้าห้ากับเก้าสองพี่น้อง ฮึ เก้าสองแปดแปด เก้าสองแปดแปด เอาไหมลูกเอาไหม ฮะ เก้าสองพี่น้อง เก้าสอง อุ้ยเก้าสองแปดแปดพี่น้องชัดเจนมาก เอาไหมลูกเอาไหม เร็วๆเอาไหมลูกมารอบหน้าคันเลขถึกแม่สิซื้อกล้วยมาฝากเร็วๆแม่ซื้อกล้วยมาฝาก ฮะ เก้าสอง เก้าห้า เก้าสอง เก้าสองแปดแปด เก้าห้า ไป เอาตัวนี้เด้บอกบอกเลขแน่มารอบหน้าสิได้ซื้อเลขโอ้สิได้ซื้อกล้วยมาฝาก มีตัวเหลียงพี่น้องที่บอก เจตูว่าแม่นเพิ่นบอกว่าเก้าสองแปดแปดกับเก้าห้าพี่น้อง เก้าสองแปดแปดกับเก้าห้าค่ะ สำหรับที่เจตูได้ยินเนาะพี่น้องจ้ะ ฟาดเว้าเป็นเสียงเลยดิพี่น้อง เอาไม่กันนะลูกโอ้ข้ากินอยู่พี่น้องข้ากิน เลขสิออกตัวใดก็ลูก งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ น้องแก้วจ้าเลขสิออกตัวใดลูกเอางวด ฮะ ตัวใดก็ ฮะ ห้องพี่น้องบัดนี้ห้อง บ่ได้บอก ห้อง ฮะ เก้าสองแปดแปดพะนะ กับเก้าห้า เอาไหมลูกเอาไหมสุดท้ายแล้ว ตัวใดก็ ฮะ แมนบัดพี่น้องคักบัดนี้คักบ่คักบัดนี้ เก้าห้ากับเก้าสอง เก้าสองแปดแปดกับเก้าห้าพี่น้องเกตูได้ยินวางสี่ละ พี่น้อง เอฟ ซี สิได้ยินคือเกตูบ่เนาะค่ะเนาะจ้ะ ตอนนี้เขาเจ้ามาขอเลขเลี่ยว่าซั่นพี่น้อง แสดงว่าคนสิถือก นี่เจ้าของเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นมาขอเลี่ย อืม เก้าห้ากับเก้าสองแปดแปดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่าจังสี่ล่ะ เก้าสองแปดแปดกับเก้าห้าเก้าห้าเก้าสองแปดแปดว่าสั้นว่าเจตูได้ยิน เก้าห้ากับเก้าสองแปดแปดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อ่ะ มึง ปาด ผมก็ได้ยินบ่เคย บัดนี้เป็นเสียงห้องพี่น้อง เป็นเสียงห้อง เก้าสองแปดแปดกับ โอ้แมนแมนพะนะ แมนบ่ลูกแมนเก้าสองแปดแปดกับเก้าห้าบ่แมนบ่ลูก แมนเก้าสองแปดแปดกับหืมเอาไหมลูกเอาไหมเก้าสองแปดแปดกับเก้าห้าพี่น้อง อืมแมนแมนเก้าเก้าสองแปดแปดกับเก้าห้าบัดนี้เก้าห้าเก้าสองแปดแปดเก้าห้าแมนแมนแล้วพี่น้องเอาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ได้ยินนำกันแล้วเนาะค่ะเนาะผู้ใดได้ยินตัวใดก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยเด้อค่ะเด้อเจตูได้ยินว่าเก้าสองแปดแปดกับเก้าห้าเก้าสองแปดแปดกับเก้าห้าแต่ว่าพี่น้องสิได้ยินตัวใดก็ขึ้นอยู่กับใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะจ้ะเนาะตามที่เจตูขึ้นให้เบิ่งเด้อที่พี่น้องได้ยินบ่เนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้เจตูขอขอลงห่านเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นคำมาเท่าใดเพิ่นยังห้องแห้งพี่น้องเสียงดังคักสวดสวดอยู่เอาลาพี่ลาน้องร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยเบอร์กันค่ะ